นางฟ้าหลงทางกับเทพผู้พิทักษ์ บทที่ สิบห้า ทุกวันคือความทรงจำอันล้ำค่าหลังจากค่ำคืนในถ้ำแห่งเงาจันทร์ ความสัมพันธ์ของทิรันและเอวาก็เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง พวกเขาไม่ได้เป็นแค่คู่มือกับนักเรียนอีกต่อไป แต่เป็นคนรักทุกวันเวลาที่ผ่านไปจึงเต็มไปด้วยความทรงจำอันล้ำค่าที่ทั้งสองพยายามจะเก็บเกี่ยวไว้ให้ได้มากที่สุด ก่อนที่เวลาแห่งการจากลาจะมาถึงทิรันที่เคยเป็นเทพผู้พิทักษ์มาดนิ่ง ตอนนี้กลับกลายเป็นลูกแมวขี้อ้อน และใส่ใจในทุกรายละเอียดของเอวามากขึ้น เขามักจะตื่นเช้ามาเตรียมอาหารเช้าง่ายๆให้เธอ แม้จะยังทำกับข้าวไม่เก่ง แต่ทุกจานก็เต็มไปด้วยความตั้งใจในช่วงกลางวัน พวกเขามักจะออกไปทำกิจกรรมนอกบ้านด้วยกัน ทิรันพาเอวาไปที่ต่างๆที่เธอไม่เคยไป เช่น สวนสนุก ที่เอวาหัวเราะเสียงดังเมื่อได้เล่นเครื่องเล่นหวาดเสียว หรือพิพิธภัณฑ์ ที่เธอตั้งใจฟังเรื่องราวประวัติศาสตร์ของมนุษย์อย่างสนใจคุณทิรันคะ มนุษย์สร้างสิ่งเหล่านี้ขึ้นมาได้ยังไงคะ เก่งจังเลย เอวาพูดด้วยความชื่นชมทีรันมองหน้าที่เต็มไปด้วยความสงสัยของเอวา เขายิ้มมนุษย์มีความสามารถพิเศษในการสร้างสรรค์สิ่งต่างๆ มากมายเขาคิดในใจว่า เหมือนกับคุณนั่นแหละเอวาที่สร้างสิ่งสวยงามในใจผมพวกเขามักจะใช้เวลาอยู่ด้วยกันตัวติดกัน ทีรันจะสอนเอวาถึงเรื่องราวต่างๆของโลกมนุษย์ที่ไม่ได้อยู่ในคู่มือ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของดวงดาว เรื่องของศิลปะ หรือแม้แต่เรื่องราวส่วนตัวของเขาเองที่เขาไม่เคยเล่าให้ใครฟังเอวาเองก็เริ่มแสดงความรักต่อทีรันในแบบฉบับของเธอ เธอชอบที่จะนั่งซบไหล่เขาขณะดูหนัง หรือแอบจับมือเขาเมื่อคิดว่าเขาไม่เห็น บางครั้งเธอก็จะวาดรูปดอกไม้เล็กๆ ให้เขา หรือร้องเพลงที่เธอเคยได้ยินในโลกของนางฟ้าให้เขา ทำให้ทีรันรู้สึกสงบและมีความสุขอย่างประหลาดคืนหนึ่ง ขณะที่พวกเขากำลังนอนดูดาวอยู่บนระเบียง เอวาที่นอนหนุนแขนของทีรันอยู่ก็เงยหน้าขึ้นมองเขาคุณทีรันคะ เธอพูดเสียงแผ่วถ้าฉันกลับไปแล้วคุณจะคิดถึงฉันไหมคะ คำถามนั้นทำให้หัวใจของทีรันบีบรัด เขากอดเธอแน่นขึ้นแน่นอนสิเอวาทีรันตอบผมจะคิดถึงคุณทุกวันเอวายิ้ม ฉันก็จะคิดถึงคุณเหมือนกันค่ะเธอขยับตัวเข้าใกล้ทีรันมากขึ้น ซบหน้าลงกับอกของเขา ปล่อยให้ความอบอุ่นและความรู้สึกที่เอ่อล้นเข้าครอบงำเขามองไปยังท้องฟ้าตอนกลางคืนที่เต็มไปด้วยดาวนับล้านดวง พยายามเก็บเกี่ยวทุกวินาทีที่มีกับเธอไว้ในความทรงจำให้ได้มากที่สุด เพราะเขารู้ดีว่าเวลาแห่งการจากลานั้นใกล้เข้ามาทุกทีแล้ว